สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปบทความการเดินทางของชีวิตโดยโค้ชโจ้ เพจยกจิตยกใจยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ บทความที่คุณจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์โดยตรงจากโค้ชโจ้นำมาถ่ายทอดเพื่อส่งต่อการตระหนักรู้ความจริงแท้สู่ความสำเร็จ บทความตอนการเติบโตคือการแผ่ขยายชีวิต เป็นเรื่องธรรมชาติเฉยๆ เป็นเช่นนั้นเอง ความหมายเดียวกัน ต้นไม้ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องการแรงบันดาลใจ ไม่หาข้ออ้างใดๆมาหยุดยั้งการเติบโต ไม่คิดเยอะที่จะร่ำรวยหรือแผ่ขยาย คนเราก็เหมือนกันครับ การเติบโตแผ่ขยายชีวิตเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ เรามีสมองส่วนหน้าไว้สร้างสรรค์ ทว่าคนกลุ่มใหญ่ดันเอาสมองส่วนนี้มาขบคิดวิธีหยุดยั้งตัวเองซะงั้น เห็นต้นไม้ที่ลูกศิษย์ให้มาแตกกอใหม่ มันสวยดีนะเนี่ย เมื่อก่อนเห็นแต่ไม่ตระหนักความงามแบบนี้ วันเวลาอย่างเดียวทำให้คนเราแก่ตัวลง วัยที่ผ่านไปประสบการณ์และการตื่นรู้ทำให้จิตเราละเอียดและเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยรู้สึกชื่นชมมาก่อน ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ